ไม่ทิ้งเตรียมทิ้ง นะครับเพราะช่วงเราคงอีกจะนานหน่อยนึงแต่ก่อนทิ้งนั้นก่อนทิ้งนั้นขอให้เอากระดาษทิชชู่ต่างๆเนี่ยเช็ดรองเท้าให้มันให้มันหายสกปรกซะก่อนทิ้งก่อนทิ้งเช็ดอีกครั้งหนึ่งอย่าให้มีฝุ่นติดนะครับก่อนทิ้งนะก่อนก่อนทิ้งให้ให้เรียบร้อย
น่าน่าน่าดูแกดู
ไปละ ว่าไงนะ ไปแล้วครับร้อน โอ้ เริ่มเบาบาง
ขอกล่าวคำปฏิญาณต่อที่ประชุม อันมีพระรัตนตรัย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏ และคณาจารย์ ซึ่งชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ว่า หนึ่ง ข้าพเจ้าจะเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อันเป็นหลักเพื่อความวัฒนาถาวร ของประเทศชาติและประชาชนชาวไทย สอง ข้าพเจ้าจักบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี สมกับเป็นผู้มีวัฒนธรรมและศีลธรรม ใช้ความรู้ที่ได้รับมาในทางที่ชอบ ประกอบการงานในหน้าที่ด้วยสุจริตธรรม และใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ สาม ข้าพเจ้าจะรักษาไว้ ซึ่งศักดิ์และสิทธิแห่งปริญญาโดยเคร่งครัด จักเคารพนับถืออาจารย์ และเทิดทูนเกียรติแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ในมนต์พิธีนี้ตามลำดับ เพื่อเป็นสวัสดิมงคลและเชิดชูเกียรติปรากฏตามที่ทรงพระมหากรุณาธิคุณสืบไป ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิต นายกฤตพงศ์พัชรพิญโยพงศ์ นางเกษรีปั้นธุระ นางจิราพรสวัสดิรัตน์ นางสาวชาลวีบุตรบำรุง นายทิติพันธ์จันหอม นายธีรเดชพิมพ์ทองงาม นายทรงจิตภูลลาภ นางสาวนิธิมาระยะแก้ว นางสาววิจิตราสายอ๋อง นายวิศรุตกระบวนสืบ นางสมศรีนวรัตน์ นางสร้อยสุคนนิยมวณิช นายสิทธิชัยธรรมเสน่ห์ นางสาวสุรียอดฉิม นางสาวนีภาคเพียร ปริญญาครุศาสตร์มหาบัณฑิต นางสาวกฤติมาพิญญโพธ นางสาวเกสุดาไกรนารา นางสาวนงรักสวัสดี นายนวมินทร์อยู่เย็น นางสาวน้ำหวานดวงภาค นายนิพิษพลวงปัน นางสาวปริยากรปักเกต นายภาคภูมิกองแก้ว นางสาวมาริสาปัญญาเสน นางสาววชิราบุรีทาน นางสาวสุกัญญาพึ่งรุ่ง นางสาวสุภมาศตั้งถาวร ปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต นายกฤษวีรพลพลแก้วกลาง นางสาวกฤษณาอารี สิบเอกหญิงขอพรปัตตยันยง นางสาววนิชวงศ์สองจ้า นางสาวดาราวิไลเชื้อเจ็ดองค์ นางสาวนิพาพรอ่อนทองคำ นางสาวบงกฎพุทธวงศ์ นายประดิษฐ์สินสอน นางสาวปัสยากรรกาพันธ์ นางสาวปิยวรรณกิจนพศรี นางสาวพรพนัสเพชรอาวุธ นายพินแสงจันทร์ นางพนิดาสาติกุล นางสาวมาลีก้องวัฒนศิลป์ ว่าที่ร้อยตำรวจเอกรัชพลกศรีสกุล นายวิทยาภัทรเมธากุล นางสาวสิริวัลใจบุญ นายสุธีจันทวันโน นางสาวแสงเดือนทองเมืองศักดิ์ นายอมรเทพพลศึก นายเอกพลพงสนาม ปริญญารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต พันเอก